เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้านักปราชญ์และนักพัฒนา ทรงมีความรอบรู้ในสรรพวิทยาการอันหลากหลาย และทรงพระปรีชาสามารถนำความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง เฉพาะทางด้านการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาตินั้นทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาจากคณะกรรมการอำนวยการวันอนุรักษ์มรดกไทยว่า เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาแต่ยังทรงพระเยาว์ โปรดเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรแหล่งโบราณสถานและพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ทั้งได้พระราชทานแนวพระราชดำริและพระราชูปถัมภ์ในกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานด้านโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์ ทรงสนับสนุนให้มีการจัดสร้างพิพิธภัณฑสถานโดยมีพระราชดำริว่าการดำเนินงานพิพิธภัณฑ์ที่ดีตามหลักวิชาการสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้แก่คนทุกวัยทุกอาชีพให้ซึมซับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติและเกิดความเข้าใจอันนำมาซึ่งความรักความหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติ นับได้ว่าน้ำพระทัยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเป็นแรงผลักดันที่สำคัญยิ่งต่อการอนุรักษ์โบราณสถานตลอดจนมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติให้เจริญยิ่งขึ้นในทุกๆด้าน และสามารถนำเสนอความเป็นไทยต่อนานาชาติได้อย่างสมภาคภูมิ ท่ามกลางกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในปัจจุบัน